ท่านผู้ชมครับมาถึงในช่วงที่สำคัญอีกช่วงหนึ่งนะครับ เมื่อสักครู่ก็ได้พูดคุยกับนักกีฬาหลาย ๆ ท่านนะครับ รวมทั้ง โค้ชวิสุทธิ์กษยพัฒน์นะครับ ซึ่งเมื่อพูดถึงโค้ชวิสุทธิ์แล้วนะครับ จะไม่พูดถึง เธอคนนี้ไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเป็นแฟนคลับของน้องบิ๊ทเลยนะครับ ติดตามเชียร์น้องตลอด แล้วก็อย่างที่ทราบว่าตอนนี้น้องบิ๊ทกำลังอยู่ในช่วงรุ้นตั๋วไปโอลิมปิกนะครับ วันนี้น้องบิ๊ทได้ มาวอร์มร่างกายนะครับ มาวอร์มร่างกายมาปั่นกับเพื่อนๆที่นี่นะครับ เดี๋ยวจะได้พูดคุยกับน้องบิ๊ทเชิญน้องบิ๊ทครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ น้องบิ๊ทครับเป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็วันนี้รู้สึกสนุกดีนะคะ คนปั่นเยอะมากเลยค่ะ แล้วปกติผู้หญิงแข่งกันเงี้ยไม่เคยแบบว่าเยอะขนาดนี้ค่ะ
อืม ครับ
ก็พอได้ปั่นร่วมกลุ่มอะค่ะ ได้มีส่วนร่วมในการแข่งขันนี้ก็รู้สึกแบบสนุกแล้วก็
ครับ
ดีใจที่ผู้หญิงให้ความสำคัญในการรักสุขภาพมากขึ้นนะคะ
อืม อันนี้พี่ก็อาจจะถามแบบ hardcore นิดทางบ้านถามมานะครับว่า
ค่ะ
คุณอาคะ สม <laughs> เขาเรียกอะไร ตกลงกันหรือเปล่า ทีมหญิงออกไปตั้งประมาณ 20-30 โลไม่มีการหนีไม่มีการแบบเขาเรียกว่าไม่มีการยกใส่กันเลย มีการตกลงกันไหมครับ
อ๋อ
หรือมันบังเอิญ
ก็มันก็เป็นบังเอิญนะคะ เพราะว่าพอดีก็คุยกับน้องๆกันนะคะว่าก็
ครับ
พยายามขี่ให้สนุกกันดีกว่า แล้วก็ safety first ดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอเราโดนกลุ่มเสือภูเขาผู้ชายกลืนแล้วก็กลายเป็นว่าเราจี้เสือภูเขาผู้ชายไปเลยก็สบายเลยอะค่ะ
ครับ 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 อ๋อครับคือผมเองก็นั่งบรรยายสดอยู่แล้วก็มองภาพที่จอมอนิเตอร์เนี่ยนะครับ ก็มองว่าเอ๊ะจุฑาทิพย์ มาวอร์มเฉยๆหรือว่าเอาไม่เอาเอาไม่เอาก็ลุ้นตัวนิดพอหนักๆเข้าคำถามเข้ามาเยอะจัด มีการตกลงกันไหมเรื่องความเร็วเพราะว่า อยากถามฝากถามพี่บีทด้วยพี่บีทขี่กี่เปอร์เซ็นต์
อ๋อไม่มีการตกลงกันค่ะเพราะว่าบีทจริงๆแล้ว
ครับ
ลึกๆแล้วบีก็อยากจะมาจอยให้มันสนุกสนานนะคะแต่พอดีพอหน้าเส้นแล้วแบบ
ครับ
เป็นจังหวะที่เราจะต้องขึ้นมาอยู่ข้างหน้ากันก็จะมีน้องแพรทีมชาติน้องขิมน้องรถอะค่ะที่มาขี่กันแล้วก็ช่วยกันบอกว่าถ้าเราอยู่ข้างหลังอะเรามีสิทธิ์ที่จะเสี่ยงอันตรายเราก็เลยขึ้นมาอยู่ข้างหน้ากันนะคะ
ครับครับครับ ครับ ครับ
แล้วพอดีเป็นจังหวะที่พี่เสือภูเขาผู้ชายเขาสปรินต์แซงขึ้นไปแล้วเราก็เกาะเข้าไปเลยค่ะ
อ๋อครับคือตอนนี้มันดูจากการถ่ายทอดสดทั้งบ้านก็สับสนแล้วก็ถามมาใหญ่ว่าผลผู้หญิงเป็นไงเพราะว่า มีนักปั่นหญิงท่านหนึ่งน่าจะเป็นชาวต่างชาติ
อ๋อค่ะ
หนีออกไปหนีออกไปตอนนั้นเนี่ยเรียกว่า message เข้ามาเยอะมากทำไมพี่บิ๊ทไม่ขึ้นกองเชียร์แบบ เครียดกันใหญ่เลยนะครับตอนนั้นน้องบิ๊ทเห็นไหมครับว่ามีคนหนีออกไป
ค่ะ ตอนนั้นเห็นค่ะเห็นแล้วประมาณ4 กิโลสุดท้ายอะค่ะก็เห็นแล้วก็เราก็กำลังล็อกดูว่าพี่เขาจะขี่แบบถ้าเกิดเรารักษาระยะห่างไว้ได้แล้วก็มารวบได้ค่ะเพราะว่าข้างหน้าก็จะเป็นน้องแพรอยู่ข้างหน้า
อือฮึ ครับครับครับ ครับ
ก็บิ๊กก็ขึ้นไปคุยกับน้องแพรว่าเออเอาไงดีอะไรเงี้ย
อ๋อครับครับ
อ่าค่ะแล้วก็เลยพากัน ไล่ความเร็วขึ้นไปแล้วเขาก็ โดนรวบอย่างเงี้ยค่ะ
คือพูดง่ายว่าเกมเนี่ยอยู่ในสายตาตลอด
ใช่ค่ะแล้วก็ดูเกมตลอดแล้วก็
นะครับ
พยายามคุยกันตลอดอะค่ะ
เพราะว่า
รักษาความปลอดภัย
กองเชียร์เนี่ย 90 กว่าเปอร์เซ็นต์บอกว่าพี่บีทไม่เห็น พี่บีทไม่เห็นพี่บีทไม่แบบก็จู้กูกันใหญ่เลยผมก็ทำอะไรไม่ได้นะผมก็พากอยู่อย่างนี้แล้วก็เอ้ยก็ลุ้นว่าจะรวบยังไงตอนไหนแต่ปรากฏว่าตอนนั้นสัญญาณการถ่ายทอดสดเนี่ย
อ๋อ เห็นค่ะเห็นเห็น ค่ะ
มันสวิงออกไปอีกกล้องหนึ่งเลยไม่รู้
อ๋อค่ะ ค่ะ
ก็เลยไม่รู้ว่าที่รวบขึ้นไปช่วง เหลือกี่โลฮะ
ก็ไปทันประมาณ2 กิโลนิดๆสุดท้ายอะค่ะ
พันก็คือเขาคืนกลุ่มไปเลย
ค่ะเพราะว่าจังหวะนั้นมันจะเป็นแบบเนินนิดๆนึงอะค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ไล่เข้าไปทัน
แล้วสรุปแล้วมีสปรินต์ไหมครับรุ่นหญิงพอดีถ่ายทอดตอนนั้นไม่มีสัญญาณภาพ
ก็จริงๆบีทคิดว่าก็ไม่ได้ sprint กันนะคะเพราะว่าคือโค้งสุดท้ายอะ800 เมตรสุดท้ายมันเลี้ยวขวาแล้วเราต้องพยายามชิงจังหวะมาอยู่ข้างหน้าเพื่อ save ตัวเอง
ครับ
save ตัวเองในที่นี้ก็คือไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ
ครับ
ค่ะแล้วพอดีก็
ครับ
ตอนนั้นมันก็อันตรายเหมือนกันนะคะเพราะว่ามันมีทั้งกลุ่มเสือภูเขาชาย
อ่าฮะ
แล้วก็ประชาชนหญิงถนนแล้วแบบโค้งสุดท้ายเนี่ยก็มีเสือภูเขาชายเขาขึ้นมาแทรกด้วยอะไรเงี้ยแล้วพี่เขาใช่มันชลมุนแล้วพี่เขายกไปเงี้ยพวกบิ๊กก็เลยยกแปะไปเลยอะค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับใช่ชุลมุนหน่อยตอนนั้น
ก็เหมือนกับว่าเราก็ตามเขาไปอะค่ะ
อืม ครับอันนี้มันมีอีกตอนหนึ่งคือระหว่างสัก20 กิโลที่ออกไปแล้ว
ค่ะ
น้องบิ๊กเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มกลางๆมันมีจังหวะเหมือนน้องบิ๊กไม่อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะอันนี้ถามตามที่น้องๆก็ฝากมาถามว่าน้องบิ๊กขยับขึ้นไปสองทีขยับแล้วก็ลงขยับแล้วก็ลงเป็น
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
เล่นเชิงหรือเปล่าหรือว่าไม่ได้ตั้งใจอะไร
อ๋อไม่ไม่ค่ะก็คือตอนที่ขี่ในกลุ่มอะค่ะก็พยายามดูพี่ๆในแบบในกลุ่มกันนะคะก็พยายามรักษาความปลอดภัยเพราะว่าตอนนั้นเป็นจังหวะที่ขี่กันเยอะๆเหมือนกันแล้วเขาก็
ครับ ครับ อ่าอ่าอ่าครับ
เกี่ยวกันล้มอะค่ะแล้วเราก็พยายามแบบ
อ่า
คือบอกแนะนำพี่ๆเขาในการปั่นนะคะว่าควรจะ
ครับ
save ตัวเองยังไงเงี้ยเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุวิก็เลยลากแล้วก็เลยแบบขี่ขึ้นไปดูว่าในกลุ่มอะเป็นยังไงกันบ้างอย่างเงี้ยค่ะก็คือไม่ได้มีว่าไม่ได้จะหนีหรือว่าจะอะไรอย่างเงี้ยก็คือขี่
ครับครับ ครับ
คือพยายามดูให้แบบสนุกสนานกันนะคะ
ครับก็คือโดยข้อเท็จจริงก็ต้องยอมรับว่า มาตรฐานการขี่หรือผลงานอะไร ranking นะบีทเหนือกว่าทุกคนอยู่แล้วอันนี้ก็ทุกคนก็เลยก็มองว่าเอ๊ะจุฑาทิพย์
อ๋อไม่ขนาดนั้นนะคะ จะเอายังไง
จะเอายังไงกองเชียร์ก็ถามใหญ่เลยนะครับผมก็บอกว่าผมก็บรรยายสดดูเหมือนที่คุณดูแหละครับยังตอบไม่ได้เดี๋ยวจบเกมแล้วจะชวนพี่บีทมาพูดคุยแล้วก็ได้พูดคุยตรงนี้
<laughs> ค่ะ <laughs> ค่ะ
ต้องถามอีกหนึ่งคำถามละที่เมื่อสักครู่ก็ได้คุยกับโค้ชตั้มไปแล้วนะครับในเรื่องของตั๋วไปโอลิมปิก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เป็นยังไงครับ
ตอนนี้ฟังจากโค้ชตั้มคร่าวๆก็คือน่าจะได้ไปแต่ว่าในใจของบีทเองอ่ะบีทก็ยังจะไม่อยากจะมั่นใจอะไรมากเกินไปอะค่ะเอาเป็นว่า
ครับ
บีทขอลุ้นผลวันที่ 31 นี้ถ้า
ครับ
UCI ประกาศปึ้งมีรายชื่อบีทนั่นคือบีทได้ไปอะค่ะ
ครับ แต่จำได้ว่าน้องบิ๊กเคยไปมาแล้วที่ลอนดอน
ค่ะเคยไปมาแล้วค่ะที่ลอนดอน4
โอ้
ปีที่แล้ว
เป็นไงมั่งตอนนั้นไป
ตอนนั้นคือแบบร่างกายเราก็ยังไม่สมบูรณ์เท่าตอนนี้ถ้าพูดตรงๆก็คือตอนนั้นยังเด็กมากค่ะ
อืมครับครับ ครับครับ
แล้วก็เราก็ ประสบการณ์เราก็ยังไม่มีสตาร์ทไปปึ้งเขาก็ขี่เร็วกันเลยพอขี่เร็วเสร็จปุ๊บมันคนมันเยอะมาก
ครับ ฝนตกไหมจำได้
ฝนตกด้วยค่ะฝนตกด้วยแล้วก็ขี่เร็วกันมากแล้วก็จะมีจังหวะที่กลุ่มเขาล้มตัดข้างหน้าค่ะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ใช่แล้วคือข้างหลังก็คือไล่กันไม่ทันแล้ว
หายไปเลย
หายไปเลยเขาก็
อ๋อดีออกมาเลยอ๋อถึงว่า
โดนออกไปใช่ พอไล่ไล่ไปสักพักเขาก็DNF ออกเลย
อืม ก็ตามดูอยู่นะครับแล้วก็
ค่ะ
เร็วๆนี้ก็ต้องดูอยู่นะครับ
ค่ะเดี๋ยวรอลุ้นดีกว่าค่ะ
ก็ฝากพอวันนี้น้องบิ๊กเนี่ยจะมีแฟนทางบ้านเยอะมากกองเชียร์ล้นหลามอยากให้น้องบิ๊กพูดอะไรกับทางบ้านนะครับน้องๆที่จะมาเล่นกีฬาน้องบิ๊กเติมตามสบายเลยครับ
อ๋อค่ะ ค่ะก็ขอบคุณแฟนๆกีฬาชาวจักรยานทุกๆคนเลยนะคะที่เป็นกำลังใจให้บีทไม่ว่าเฉพาะบีทหรือว่าเพื่อนๆในทีมจักรยานทีมชาติไทยทุกคนก็ ฝากขอบคุณทุกคนค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนที่สนใจในการปั่นจักรยานหรือว่าอยากจะ เก่งอยากจะมีผลงานอยากจะติดทีมชาติคือวันนี้เราคิดว่าเราทำให้ดีที่สุดมีเป้าหมายที่มั่นคงที่แน่ชัดแล้วเราก็ต้องตั้งใจทำพอเราทำเป้าหมายแรกสำเร็จแล้วมันจะต้องมีเป้าหมายต่อๆไป คือทุกๆคนนะคะเหนื่อยและท้อมากกว่าจะมาถึงจุดนี้แต่ขอให้เราอย่าท้ออย่าถอยยังไงอะเป้าหมายก็ต้องสำเร็จถ้าเราตั้งใจทำที่จริงๆอะค่ะ
นี่แหละครับคำแนะนำดีๆจากพี่บีทนะครับ
ค่ะ
จุฑาธิปมณีพันธุ์นะครับ หญิงเหล็กคนนี้นะครับยังคงโลดแล่นในถนนของสองล้อต่อไปขอเป็นกำลังใจให้น้องบีทครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ